สวัสดีกับชาวเกมเมอร์ทุกๆคนเลยนะครับผมอยู่กับผม nickhub 5 เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันได้เลยครับผม Inuyasha Awakening เป็นเกมแนว RPG ในเกมก็จะเป็นภาพแบบ 2 มิติ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับผมก็จะมาจากต้นฉบับมังงะ และก็อนิเมะ Inuyasha พร้อมกับเนื้อหาตัวละครดั้งเดิม ระบบ Action Cool RPG พร้อมกับภาพเคลื่อนไหวและเอฟเฟกต์ที่ยอดเยี่ยม การต่อสู้ทั้งหมดนะครับด้วย combo skill จากฮีโร่ในแต่ละตัว การต่อสู้ PVP แบบเรียลไทม์ การท้าทายผู้เล่นอื่นในการจับคู่แบบเรียลไทม์ในส่วนของตัวเกมนะครับผมเราก็สามารถจัดทีมของเราได้สูงสุดถึง 4 ตัว แล้วก็อัปเกรดตัวละครหรือว่าอุปกรณ์นะครับเพื่อตะลุยไปตามด่านต่างๆ ตามเนื้อเรื่องครับผม Scary Robber Home Clash เป็นเกมแนวจำลองเหตุการณ์ เราจะได้รับบทเป็นไบรอันนะครับผมที่มีความแสวงหาการผจญภัยนะ แล้วก็พ่อแม่ของเขานี่ได้ส่งเขาไปที่ค่ายฤดูร้อนนะเพื่อไปล่องเรือ 2 สัปดาห์ แต่ไบรอันนี่ตัดสินใจนะครับที่จะหนีกลับบ้านนะ และก็มีฟิกกับเลสเตอร์นะครับผมที่เป็นโจรที่มีชื่อเสียง พวกเขานะครับได้มาเฝ้าดูบ้านของไบรอันสักพักหนึ่ง เมื่อทุกคนออกไปจากบ้านนะครับผม พวกโจรก็ตัดสินใจที่จะปล้นบ้านของไบรอัน ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ไบรอันนะครับกลับมาจากค่ายแล้วก็ตกใจนะครับว่ามีคนแปลกหน้า2คนนะครับอาศัยอยู่ในบ้านของเขาราวกับเป็นบ้านของเขาเลย ไบรอันก็เลยโกรธเคืองและตัดสินใจที่จะสอนบทเรียนให้กับพวกโจรนะครับ HOT LAVA FLOOR เป็นเกมแนว arcade นะครับผมมุมมองบุคคลที่ 3 แล้วก็มุมมองคนแรกนะครับ ภาพในกราฟิกเกมนี้ก็จะเป็น 3 มิติ เกมนี้ก็จะจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าเกิดมีลาวาไหลเข้าเมืองเนี่ย เราจะต้องเอาชีวิตรอดด้วยการกระโดดข้ามลาวาเพื่อไปยังจุดหมายที่กำหนดเอาไว้ ในเกมนี้ก็จะมีหลายด่านนะครับ ให้เราได้ไปลองเล่นกัน และในแต่ละด่านก็ยังมีภารกิจให้เราได้ทำ และในเกมนี้ก็ยังมีตัวละครใหม่ๆนะครับ ให้เราได้ไปปลดล็อกกันอีกด้วย Island Exorcism เป็นเกม RPG สยองขวัญนะครับผมที่มาในรูปแบบกราฟิก 3 มิติเจียนจูโดเกาะลึกลับที่เต็มไปด้วยปีศาจจากทั่วโลก การต่อสู้ควบคู่ไปกับหมอผีผู้ลึกลับ การต่อสู้และทักษะที่น่าตื่นเต้น เต็มไปด้วยแอคชั่น ในส่วนของฮีโร่นะครับผมก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์เมื่อถึงระดับสูงสุด และมีทักษะที่ไม่ซ้ำกันสำหรับฮีโร่ในแต่ละตัว ในส่วนของอาวุธพิเศษนะครับผมที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์เมื่อสวมใส่และพร้อมเอฟเฟกต์ holo ที่ไม่เหมือนใคร เกมนี้เราสามารถจัดทีมได้ถึง 4 ตัวและพัฒนาตัวละครและอัปเกรดอุปกรณ์เพื่อตะลุยไปตามด่านต่างๆครับผม Fight of Animals-Solo Edition เป็นเกมต่อสู้แนวแอคชั่นนะครับผม เกิดอะไรขึ้นเมื่อสัตว์มีมี่ยอดนิยมบนอินเทอร์เน็ตกลายเป็นนักสู้ เลือกสัตว์ที่คุณชื่นชอบและสนุกกับการต่อสู้ที่ดุเดือด ท้าทายกับสัตว์อื่นๆ ทั้งหมดในโหมด arcade และเป็นราชาแห่งสัตว์ และเพลิดเพลินไปกับมินิเกมที่ไม่เหมือนใครในเวอร์ชั่นมือถือ แสดงการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมเพียงแค่กดปุ่มเดียว ด้วยการออกแบบ UI ที่ได้รับการปรับแต่งเป็นพิเศษ และ combo Assistant สัตว์แต่ละตัวมาพร้อมกับท่าไม้ตายที่ไม่ซ้ำกัน และเรายังสามารถปลดล็อกสัตว์ได้ถึง 10 ตัวกันเลยทีเดียว ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ 5 เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง nickhub เอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ nickhub ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าบ๊ายบายครับผม